มาเยี่ยมมาเยือนสนับสนุนโดย ซุปไก่สกัดราแบรนด์ และรังนกแท้ราแบรนด์
เช้ามานะคะ คือเด็กเขาจะมาโรงเรียนพอมาถึงโรงเรียนแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งนะคะ เขาจะทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นเวรประจำวันนี้เขาจะทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ หลังจากนั้นแปดโมงสิบห้านะคะ เขาก็จะ เข้าแถวเคารพธงชาตินะคะพอเคารพธงชาติเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะทำกิจวัตรประจำตัวนะคะ เช่น เข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยนะคะสิบเอ็ดโมง จะให้เขาเข้าแถวนะคะ เข้าแถว แล้วก็เดินมารับประทานอาหารนะคะ พอหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ จะให้เขาเล่นตาม อิริยาบถของเขานะคะ กับผักผักนี่
ค่ะจริงๆแล้วเรามีภาพ
ครับ
ผู้ใจจริงๆ
มาให้ชมกันด้วยนะคะไม่ทราบว่าข้างบนพร้อมหรือเปล่านะคะ
เพราะว่า เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของเด็กๆตัวเล็ก ๆ ที่เรามักจะพูดกันถึงเสมอว่าเป็นอนาคตของชาติ เป็นผ้าสีขาวนะครับ แต่จะมีกี่ครั้งที่ผู้ใหญ่นั้นให้ความสนใจแล้วก็มองเด็กเหล่านี้เนี่ยอย่างเป็นจริงเป็นจัง เพราะฉะนั้นในช่วงมาเยี่ยมมาเยียนวันนี้ เราจะได้พูดคุยกับส่วนหนึ่งของเด็ก ซึ่งถือว่าเป็นอนาคตของชาตินั้น ปัจจุบันนี้เขาได้รับการดูแลมากน้อยแค่ไหน และสิ่งต่างๆ นั้นได้รับการอุปการะการสนับสนุนจากใครกันบ้างนะครับ โดยที่วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านด้วยกันนะครับ ท่านหนึ่งเป็นผู้อำนวยการทางด้านการจัดหาทุนของมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย และอีกท่านหนึ่งก็เป็นผู้ให้ เรียกว่าเป็นผู้ให้จริงๆนะครับ เป็นซูเปอร์สตาร์ดาราชื่อดัง